ถ้าคุณกำลังมองหาบ้านที่ไม่ใช่แค่ความสวย แต่ยังตอบโจทย์การใช้ชีวิตได้ครบทุกด้าน วันนี้เราจะพาคุณไปชมบ้านสั่งสร้างบนที่ดินของลูกค้าใจกลางเมืองมหาสารคามกันค่ะ ฟังก์ชันจัดเต็มและดีไซน์ที่คิดมาเพื่อความสบายของทุกคนในบ้านค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ กลับมาพบกับแอนและก็พี่เมย์จาก Good Home Builder ค่ะ วันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาชมบ้านสั่งสร้างบนที่ดินของลูกค้านะคะ อยู่ใจกลางเมืองมหาสารคามนี่เองค่ะ
ใช่ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าใครที่ชอบบ้านที่เรียบง่ายนะคะ แต่ว่าฟังก์ชันครบเนี่ย บ้านหลังนี้ถือว่าตอบโจทย์คุณลูกค้ามากๆเลยค่ะ
มาเริ่มกันที่ตัวบ้านเลยดีกว่านะคะ บ้านหลังนี้พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ตารางเมตรถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็มีฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ ส่วนราคาเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะบอกกันท้ายคลิปค่ะ
อยากให้พี่เมย์ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าคอนเซปต์ของบ้านหลังนี้เป็นยังไงแล้วก็มาในรูปแบบสไตล์อะไรคะ
บ้านหลังนี้นะคะ คอนเซปต์ก็คือสไตล์โมเดิร์นนะคะ บวกกับ contemporary ค่ะ
อืม
มีการตกแต่งที่เน้นวัสดุธรรมชาติซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ อย่างที่เราเห็นหลักๆก็คือจะเป็นในส่วนของหินนั่นเองค่ะ เป็นหินธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีการทาเคลือบนะคะ เพื่อป้องกันในเรื่องของเชื้อราที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็ทำให้วัสดุเนี่ยอยู่คงทนแล้วก็อยู่ได้ยาวนานด้วยค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพาไปชมเฉลียงหน้าบ้านกันต่อเลยนะคะพี่เมย์ไปกันค่ะ
ค่ะ
และตรงนี้นะคะก็เป็นในส่วนของเฉลียงหน้าบ้านนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าจะมีการยกระดับพื้นเล็กน้อยนะคะ ส่วนกระเบื้องปูพื้นนะคะ ก็จะใช้เป็นโทนสีเทาเข้มนั่นเองนะคะ จะทำให้มุมเฉลียงตรงนี้ค่ะ ดูมีมิติแล้วก็สวยงามยิ่งขึ้นเลยค่ะ
นอกจากนี้นะคะ เราจะเห็นว่ารูปแบบของเฉลียงนะคะ ก็คือดีไซน์มานะคะ ให้ทันสมัยแล้วก็เข้ากับตัวบ้านด้วย แถมยังดีไซน์มาให้รับกับชายคาด้านบนตรงนี้นะคะ ซึ่งฟังก์ชันเนี่ยก็คือกันแดดกันฝนได้อย่างดีด้วยค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยดีกว่านะคะพี่เมย์
ค่ะ
ไปค่ะ นี่ค่ะ พอเราเดินเข้ามานะคะ จุดแรกที่จะเจอแน่นอนว่าก็คือห้องโถงรับแขกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆไล่ไปทีละจุดเนาะเริ่มจากโถงรับแขกก่อนค่ะ เดี๋ยวให้พี่เมย์เล่าให้ฟังว่าห้องนี้เป็นยังไงค่ะ
ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นพื้นที่โถงรับแขกค่ะ หรือว่าเราจะดีไซน์ให้เป็นพื้นที่นั่งเล่นก็ได้ค่ะ ตรงนี้นะคะ สเปซก็คือจะมีการออกแบบมาให้มันโฟลว์นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อกับตรงนี้ ถัดไปนะคะ จะเป็นโซนที่เป็นพื้นที่รับประทานอาหารของบ้านหลังนี้นั่นเองค่ะ
พอเข้ามานะคะ อย่างที่บอกไปค่ะว่าพื้นที่มันโฟลว์กันแบบนี้ค่ะ มันดูไม่ทึบแล้วก็ไม่อึดอัดเลยค่ะพี่เมย์
ถูกต้องค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในส่วนของโถงนี้นะคะ จะเห็นว่าบริเวณฝ้าตรงนี้นะคะ ก็คือมีการดีไซน์มาให้ฝ้าเนี่ยเป็นฝ้าหลุมแบบเล่นระดับนะคะ แล้วก็มีการตกแต่งไฟเสริมเข้ามานะคะ อย่างเช่นไฟช่อตรงนี้นะคะ ก็คือมีการตกแต่งให้เพิ่มความหรูหรา แล้วก็มีระดับของบ้านด้วย นอกจากนี้นะคะ ยังมีการดีไซน์ให้มีในส่วนของช่องแสงเยอะแยะเลยค่ะ ช่วยในเรื่องของการระบายอากาศด้วย แล้วก็เพิ่มแสงเข้ามาในตัวบ้านทำให้ไม่ต้องใช้ไฟในเวลากลางวันด้วยค่ะ
อืมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปในโซนของห้องครัวกันดีกว่านะคะไป ทีนี้นะคะเดี๋ยวเราขยับเข้ามาในโซนของครัวกันบ้างค่ะพี่เมย์
พอเราเดินมาตรงนี้นะคะ เราจะเห็นว่าก่อนที่จะเข้าไปถึงห้องครัวนะคะ เราจะเจอกับประตูบานเลื่อนตรงนี้ค่ะ เป็นประตูบานเลื่อนบานใหญ่เลยนะคะ ที่เราต้องมีประตูกระจกตรงนี้ เพราะว่าอยากจะแบ่งสัดส่วนของฟังก์ชันการใช้งานให้ชัดเจนขึ้นค่ะ แล้วก็พอเป็นประตูบานเลื่อนบานใหญ่ที่เป็นกระจกนะคะทำให้ไม่พรางสายตาหรือว่าทึบตันจนเกินไป ยังสามารถมองเห็น activity หรือว่ากิจกรรมของคนในบ้านได้อยู่ค่ะ
พอเราเดินเข้ามาในห้องครัวนะคะ เราก็จะเจอกับประตูอีกหนึ่งบานนะคะ ที่ไว้สำหรับกันในเรื่องของกลิ่นเล็ดลอดออกไปนะคะ ต้องถามพี่เมย์นิดนึงว่าครัวนี้สามารถที่จะทำครัวแบบจริงจังได้ขนาดไหน
จริงๆก็คือสามารถทำครัวจริงจังได้หรือว่าจะเป็นแค่ครัวสำรองของบ้านก็ได้ค่ะ เพราะว่าอะอย่างลูกค้าท่านนี้ค่ะ ก็คือมีแผนว่าอยากจะต่อเติมครัวด้านหลัง ครัวนี้ก็คือเหมือนจะเป็นครัวที่ใช้สำหรับในการเตรียมอาหารก่อนที่จะเอาเข้าไปสู่ส่วนรับประทานอาหารด้านในนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราจะเห็นว่าในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นโครงสร้างคสลแข็งแรงทนทานมากๆเลยค่ะ ในส่วนของชุดตู้แขวนหรือว่าหน้าบานนะคะ เราก็จะให้มาครบเลย ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อคิงนะคะที่เราให้ค่ะ ยังมีในส่วนของซิงค์ล้างจานที่เราแถมให้กับลูกค้าด้วย แล้วก็ในเรื่องของการดีไซน์นะคะ มีการดีไซน์ให้มีช่องแสงช่องเปิดเยอะแยะเลย ทั้งประตูออกทางหลังบ้านนะคะ แล้วก็หน้าต่างบานเลื่อนตัวนี้นะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการระบายกลิ่น รับรองได้เลยว่าเวลาที่เราทำอาหารนะกลิ่นไม่ไปรบกวนในพื้นที่อื่นๆของบ้านแน่นอนค่ะ
บางบ้านเนี่ยเขาอาจจะมีห้องครัวสวยๆแบบนี้แล้วเนาะเขาก็ไม่อยากจะมาทำครัวให้เลอะเทอะอะไรเงี้ย ก็จะมีการต่อเติมครัวไทยในอนาคตข้างนอกอะค่ะ ครัวนี้ก็อยากให้แบบสวยๆสะอาดๆไว้อะไรเงี้ยค่ะ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็พอเราเดินไปหลังบ้านนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ซักล้างนะคะ แล้วก็เรามีการเทพื้นทางเดินรอบบ้านให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกค้าจะใช้ร่วมกับครัวก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นแยกสัดส่วนในส่วนของซักล้างโดยเฉพาะก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกของเจ้าของบ้านเลยค่ะ
เดี๋ยวเรากลับมากันที่โซนของตัวบ้านกันบ้างนะคะสำหรับห้องนี้นะคะก็คือในส่วนของห้องน้ำนั่นเองค่ะ
ถูกต้องค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำชั้นล่างนะคะ ที่เหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้สูงอายุที่ไม่สามารถขึ้นไปชั้นบนได้นั่นเองค่ะ ในส่วนของดีไซน์นะคะ ก็คือจะเน้นความทันสมัยนะคะ แล้วก็โมเดิร์นนิดนึงค่ะ ลักษณะของกระเบื้องนะคะ ก็คือจะเป็นกระเบื้องเซรามิกคุณภาพดีเลย โทนสีนะคะ ก็จะเป็นโทนสีขาวสีดำสลับกันค่ะ เป็นลายอิฐบล็อกมาต่อกันนั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับห้องน้ำห้องนี้ที่ว่าเป็นห้องน้ำของคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะก็จะมีห้องนอนนะคะที่อยู่ใกล้ๆกันค่ะสามารถใช้งานได้สะดวกนะคะในส่วนของพื้นกระเบื้องกันบ้างค่ะห้องนี้นะคะก็จะเป็นลายหินอ่อนขาวดำนะคะในส่วนของพื้นเนี่ยเขาก็จะมีความด้านนะคะไม่ลื่นเลยค่ะ
เวลาที่เราออกแบบบันไดนะคะ มันจะเหลือพื้นที่ว่างใต้บันได ตรงนี้เราก็เลยดีไซน์ให้เป็นห้องเก็บของค่ะ เพื่อให้ใช้ประโยชน์จากพื้นที่ที่เหลือได้อย่างคุ้มค่านั่นเองค่ะ
อืมซึ่งเราก็ทำประตูปิดไว้ให้มิดชิดดูเรียบร้อยดีเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ไปขึ้นไปชั้นบนกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเราดูชั้นล่างกันหมดแล้วเนาะไป หลังจากที่เราชมชั้นล่างกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะพาขึ้นไปชมชั้นบน แต่ว่าขอเบรกตรงนี้นิดนึงค่ะ ซึ่งจะเป็นโถงบันไดนั่นเองนะคะ จะมีช่องแสงนะคะที่สาดเข้ามาแบบนี้นะคะบรรยากาศดีสุดๆเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราจะเห็นว่าโถงบันไดตรงนี้นะคะ มีโคมไฟช่อที่ลูกค้าเลือกมาค่ะ
อืม
เป็นสไตล์คลาสสิกนะคะ เพิ่มความหรูหราแล้วก็ความสวยให้กับพื้นที่นี้โดยเฉพาะเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงในส่วนของบริเวณชั้นสองของบ้านแล้วนะคะ ชั้นสองค่ะ พี่เมย์มีฟังก์ชันยังไงบ้างคะ
ด้านบนของตัวบ้านนะคะ ก็จะมีฟังก์ชันแบ่งออกเป็น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ ซึ่งบริเวณชั้นสองนะคะ ก็จะเน้นออกแบบให้พื้นที่เนี่ยมีลักษณะกว้างนะคะ แล้วก็มีหน้าต่างหรือว่าช่องลมเนี่ยเพื่อรับแสงรับลมธรรมชาติได้อย่างดีเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราจะเห็นว่าจะมีห้องน้ำส่วนกลางด้วยนะคะ ซึ่งในส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็มีการแบ่งพื้นที่อย่างชัดเจนเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโซนอาบน้ำหรือว่าโซนที่เป็นโซนแห้งนั่นเองค่ะ พอเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ของบ้านหลังนี้นั่นเองค่ะ
ฟังก์ชันการใช้งานของห้องนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่เมย์
ห้องนอนนี้นะคะ ก็คือลักษณะจะเป็นแนวยาวนะคะ มีความยาวอยู่ที่ เจ็ด เมตรค่ะแล้วก็ยังมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ
อืม มีห้องน้ำในตัวนะคะ
อ่า
เดี๋ยวขอชมห้องน้ำสักนิดนึง ภายในห้องน้ำนะคะ พี่เมย์มีการออกแบบฟังก์ชันให้เป็นยังไงบ้างคะ
ฟังก์ชันของห้องน้ำห้องนี้นะคะ ก็คือจะแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งอย่างชัดเจนเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของการดีไซน์นะคะ โทนสีก็จะเน้นเป็นขาวเทาดำค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของอ่างล้างหน้าที่เป็นเคาน์เตอร์ด้วยนะคะ วัสดุเป็นไม้สังเคราะห์ทนต่อความชื้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของฉากกั้นกระจกอาบน้ำนะคะ ตรงเนี้ยเราไม่ได้ทำเป็นผนังก่อขึ้นมา แต่ว่าจะดีไซน์ให้เป็นฉากกั้น ทำให้ห้องน้ำเนี่ยดูกว้างมากขึ้นด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ มันทำให้ห้องน้ำอะค่ะดูมีความโปร่งมากขึ้นนะคะ แล้วก็ยังเพิ่มบรรยากาศสุนทรีในการอาบน้ำยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ในส่วนของสุขภัณฑ์นะคะ เราก็เลือกใช้วัสดุที่มีคุณภาพค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีการดีไซน์ในส่วนของช่องแสงด้วยนะคะ ช่วยในเรื่องของการนำแสงแล้วก็ลมเข้ามาทำให้ลดในเรื่องของความชื้นนะคะ แล้วก็กลิ่นอับเพื่อสุขอนามัยที่ดีของผู้ใช้งานด้วยค่ะ
เราก็จะเห็นว่ามันมีพื้นที่ว่างหน้าห้องน้ำนะคะ สามารถที่จะ built-in เป็นตู้เสื้อผ้าหรือว่าโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้ค่ะมุมนี้
ใช่ค่ะ สามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้อย่างลงตัว แล้วก็สามารถจะจัดสรรให้เป็นพื้นที่การใช้งานที่ครอบคลุมได้ด้วยค่ะ
สำหรับห้องนอน master นะคะ เรามองออกไปนะคะ ก็จะเห็นในส่วนของระเบียงด้านหน้านั่นเองนะคะ พอเราเดินออกมานะคะ ก็จะเป็นระเบียงนะคะที่ติดกับหน้าบ้านแบบนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ เราจะเห็นว่านอกจากนี้นะคะ ราวกันตกที่อยู่ตรงระเบียงนะคะ จะเป็นวัสดุเป็นเหล็กกล่องทาสีเคลือบกันสนิมค่ะ ด้วยความที่ระเบียงนี้นะคะ อยู่ติดกับถนนหน้าหมู่บ้านนะคะ พอเดินออกมาเนี่ยก็สามารถมารับลมแล้วก็รับบรรยากาศชิลๆได้ด้วยค่ะ
ดูดี หลังจากที่เราพาคุณผู้ชมนะคะ ชมบ้านหลังนี้ครบทุกจุดครบทุกฟังก์ชันแล้วค่ะ เราก็จะเห็นว่าในเรื่องของการออกแบบนะคะ ใส่ใจผู้อยู่อาศัยมากๆเลยทำให้บ้านหลังนี้น่าอยู่มากๆเลยค่ะ ต้องถามพี่เมย์นิดนึงนะคะว่าราคาของบ้านหลังนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ราคาก่อสร้างในปี สองห้าหกเจ็ด นะคะ อยู่ที่ สองจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ ส่วนระยะเวลาในการก่อสร้างนะคะ อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ วันค่ะ
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียสำหรับหลายๆคนที่จะสร้างบ้านของตัวเองนะคะ ครั้งหน้านะคะจะพาไปรีวิวบ้านแบบไหนสไตล์ไหนและที่ไหนก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนขอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ